บายดีเพื่อนๆทุกคนมื้อนี้แก้วคนไกลสิพาเพื่อนๆมาเฮ็ด ก้อยขนมจีนเด้อ ก้อยขนมจีนกะ ใส่พริกขั่ว ใส่ปลาแดก ใส่ข้าวคั่วนำ เนี่ย ข้าวปุ้นเฮา ข้าวปุ้นเด้อนี่ข้าวปุ้น นี่ ถั่ว เฮา พี่น้อง นี่ใส่ปลาแดกเด้อนี่ปลาแดกปลาแดก นี่ สองบวงเลย ข้าวปุ้นข้าวปุ้นก้อยข้าวปุ้น ใส่แนวนัวจักหน่อย นี่ น้ำตาลน้อยหนึ่ง น้ำตาลนี่บ่ต้องใส่หลาย ใส่ข้าวคั่วเด้อพี่น้อง ใส่ข้าวคั่วดำดอกว่า โอ้ข้าวคั่วก็เบิด ก้อยข้าวปุ้นก้อยข้าวปุ้น เดี๋ยวก็มะนาวบีบใส่ มะนาวบีบใส่ เอามีดมะนาวออกก่อน คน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  คนคนให้มันเข้ากัน สูตรแบบง่ายๆธรรมดาไผก็เฮ็ดกินได้ เห็นเขาเฮ็ดกินหลายคนนะ เดี๋ยวก็ใส่ ถั่วลงถั่ว แล้วก็พริกซอยนำ นี่ เบิ่งคลิปเอ็มแดกสะเด็กไปนำนี่ นี่ใส่ ข้าวปุ้นเฮา โอ้คือหลายแท้ปะ โอ้ ว้าดหลายเติบเลยนี่พี่น้อง โอ้ เต็มถ้วยเลย ว้าด ใส่น้ำปลาแดกอีกได้นี่ ปะโถ ปะโถ เสียงขาดเสียงเบาหรือว่าภาพบ่สวยงามก็ขออภัยเด้อทุกคน ป๊าด คือหลายแท้พี่น้อง ป๊าด ก้อยข้าวปุ้นนะจ๊ะ ก้อยข้าวปุ้นนะจ๊ะ โอ้ย ตูดเลยอยู่เว้ย